เครื่องปอตเตอร์ตีวงกว้าง และบินต่ำลง ผมลุกจากสภาพเอนกายขึ้นมานั่งมองออกไปหน้าต่าง เห็นแม่น้ำกว้าง คงจะเป็นแม่น้ำโขง อีกฟากมีบ้านเรือนอยู่อย่างหนาแน่น เป็นชุมชนขนาดใหญ่ แต่ฝั่งที่จะเราลงเขียวขลึมไปด้วยแมกไม้หนาทึบ เราใช้เวลาบินประมาณครึ่งชั่วโมงเศษ กัปตันหันมา พร้อมพยักหน้าให้เตรียมตัว ผมนั่งตัวตรง ลูดเข็มขัดที่สวมไว้ลุ่มหลวมให้กระชับแน่นขึ้น เครื่องลดระดับลง บินผ่านแมกไม้ซึ่งเสมือนถูกกลืนหายเข้าไปใต้ท้องเครื่อง และล่อนลงบนรันเวย์อย่างนิ่มนวล ผ่านเลยรถพยาบาลซึ่งเป็นรถจี๊ปกลางสีเขียว มีเครื่องหมายกาชาดอันใหญ่ติดอยู่บนหลังคาและด้านข้าง เครื่องเหล่าแท็กซี่วิ่งตีวงย้อนกลับมาจอดนิ่งสนิท แต่ไม่ดับเครื่องใกล้รถพยาบาลคันนั้น มีคนกลุ่มหนึ่งนำเปลสนามวิ่งมาที่ประตู กัปตันอเมริการ่างผอมสูงชะลูดหันมายื่นมือให้ ก่อนกล่าวอำลา Goodbye and good luck Spark Plug ผมยื่นมือไปจับเขย่าเบาๆ Thank you for smooth landing ขอบคุณสำหรับการลงที่นิ่มนวล พยาบาลชายหน้าตายิ้มแย้มในชุดขาวสองคน เปิดประตูเครื่องปลาดเข้ามาช่วยพยุงผมลงจากเครื่อง ประคองขึ้นเป พาหามไปที่ประตูหลังที่เปิดอ้าบอรออยู่ ส่วนเจ้าปอตเตอร์นั้นไม่รีรอ เร่งเครื่องวิ่งออกไปเหินฝากลับปากเซทันที รถพยาบาลเปิดบอทะยานออกจากสนามบิน ไม่ถึงห้านาทีก็มาจอดหน้าโรงพยาบาล ซึ่งเป็นอาคารตึกชั้นเดียวเชื่อมต่อกันหลายหลัง ผมถูกนำเข้าไปห้องเอ็กซเรย์ มีพยาบาลมาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคนไข้ ต่อมาก็ถูกเข็นเข้าที่ห้องผ่าตัด ติดแอร์เย็นสบาย นอนรออยู่บนเตียงไม่นานนัก ก็มีหมอร่างอ้วนสูงใหญ่ ใส่แว่นตาตามฟอร์มของคุณหมอ เปิดประตูเดินยิ้มแย้มเข้ามา พร้อมกับพยาบาลสาวอีกสามคน ทุกคนอยู่ในชุดสีฟ้าอ่อน พากันเข้ามาที่เตียงผม Hello I'm Doctor Ben I will take care your wound สวัสดีครับ ผมชื่อหมอเบิร์น ผมจะมาดูแลแผลของคุณ ผมพยักหน้างึกๆ สำเนียงที่คุณหมอพูด ผมรู้ได้ทันทีว่าเป็นชาวฟิลิปปินส์ Thank you Doc Thank you หมอและพยาบาลทั้งหมดไม่รีรอ ต่างวุ่นวายเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกันอุตลุด ก่อนจะเดินเข้ามาลุมเริ่มทำงานทันที หมอนำฟิล์มเอ็กซเรย์ออกจากซองสีน้ำตาล ขึ้นมาส่องและชี้ให้ดูสะเก็ดระเบิด อาร์ พี จี ตรงกระดูกโคนขา นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นรูปกระดูกท่อนขาของตัวเอง Look, Mister Sparkplug, you are lucky. This fragment just touch your bone. We will take it out. หมอเบนพูดยาวเหยียด ใจความว่าผมโชคดีมาก เพราะสะเก็ดนี้แค่สัมผัสติดอยู่กับกระดูก ไม่ได้ฝังลึก แต่หมอก็ต้องเอามันออกมา เกรงว่าจะเกิดอาการแทรกซ้อนติดเชื้อขึ้นมาได้ ซึ่งกรณีนี้ พระเจ้าคงอยากให้ผมมีชีวิตยืนยาวอยู่ใช้กรรมอีกต่อไป เนื่องจากความเร็วและอำนาจทะลุทะลวงของสะเก็ดระเบิดนี้ลดลงไปมากมาย เมื่อผ่านแม็ก เอ็ม สิบหก ใส่ไว้ในกระเป๋าข้าง สี่ แม็ก แน่นอนเหลือเกิน ถ้าไม่มีแมกกาซีนชุดนี้ช่วยชะลอต้านไว้ กระดูกของผมคงแหลกละเอียดปนปี้ คงออกมาไม่ได้ นอนอึดทึดอยู่ที่นั่นเหมือนลิงเกอร์กล่าวไว้แน่ ผมได้แต่พยักหน้า พยาบาลสาวผิวสีน้ำผึ้งคนหนึ่ง มีแมสคาดหน้าไว้ เอามือมาดึงขอบกางเกงด้านหน้า พร้อมบุยใบให้ผมถอดกางเกงออก ผมยึกยักลีลออยู่ เพราะไม่ได้ใส่กางเกงใน ดูเหมือนว่าจะไม่ทันใจเจ้าหลอน เธอจึงเอามืออีกด้านดันก้นผมให้ยกขึ้น และลูดกางเกงออกไปทางปลายเท้าทันที ช่วงล่างของผมเย็นมาก แต่พยาบาลอีกคนผิวขาวพอง นำผ้าขนหนูคลุมอวัยวะช่วงกลางลำตัวผม ไม่ให้ทุเลศทุลังอุจจาตาได้ทันท่วงที ผมหลับตานอนนิ่ง ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม อีกทั้งยังมีแสงไฟสปอตไลท์ดวงใหญ่ส่องสว่างเจิดจ้าอยู่เหนือเตียง ไม่นานนัก ผมก็รู้สึกสลึมสลือเคลิ้มไปครึ่งหลับครึ่งตื่น คงเป็นเพราะฤทธิ์ยาฉีดที่ให้ก่อนหน้า ผมก็หลับไป ไม่แน่ใจว่ามันนานแค่ไหน แต่ก็ฝัน ฝันเป็นตุเป็นตะว่าเอา เอ็ม สิบหก ยิงต่อสู้กับข้าศึกที่ด่าหน้าเข้ามา ยิงจนกระทั่งกระสุนหมด จากนั้นก็ควักเอาลีมินตันจุดสี่ห้าของผมออกมายิง จนกระสุนหมดแมกกาซีน แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งข้าศึกไว้ได้ กำลังหันลีหันขวางว่าจะอยู่หรือไป พอดีหันไปเห็นทหารเสือพรานนอนจมกองเลือดหงายเก๋งอยู่ มีระเบิดมือ เอ็ม ยี่สิบหก ติดอยู่ที่หน้าอก ผมรีบปลาดเข้าไปปลดมันออกมา กระชากห่วงสลักออก พร้อมใช้นิ้วโป้ง ดีดลวดทำปิ้น นับหนึ่ง สอง สาม ขว้างออกไปจนข้าศึกล้มระเนระนาด แต่มีอยู่คนหนึ่งมีบาดแผลเลือดท่วมตัว วิ่งเข้ามาฟุบล้มลงตรงหน้าผม แต่ก็ยังเอาอากาศติดดาบปลายปืนแทงขึ้นมาที่โคนขาของผม ทำให้ผมล้มทั้งยืน อีกคนโดนเข้ามายกปืนวาดเข้าใส่ผม กำลังจะเหนี่ยวไกยิง แต่ทันใดนั้น พี่แฟมผบพัน บี ซี หกสองเจ็ด ซึ่งอยู่ในสภาพเหน็ดเหนื่อยเลือดท่วมตัว ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน พรวดพลาดออกมาใช้ เอ็ม สิบหก ยิงกลาดใส่ข้าศึกกระเด็นกระดอนไป พี่แฟมหันมายิ้มให้ ก่อนจะทรุดฮวบลงไป ผมสะดุ้งโหยง รีบปลาดเข้าไป หมายจะเข้าไปประคอง แต่ทันใดนั้น ผมก็รู้สึกเจ็บแผลที่โคนขา และสะดุ้งตื่นจากความฝันอันน่าตื่นเต้นบาดเสียวเหมือนจริงนั้นทันที ลืมตาขึ้นมาก็เห็นหมอเบนยังง่วนอยู่กับบาดแผล ใบหน้าของหมอล่างอ้วนสูงใหญ่เต็มไปด้วยเหงื่อ จนต้องมีพยาบาลคนหนึ่งถือผ้าขนหนูคอยซับเหงื่อให้ ผมเจ็บแผลที่บาดแผลจนมีอาการ หมอส่ายหน้าและยิ้มให้ อู้ตื่นแล้ว รู้สึกเจ็บใช่ไหมสปาร์คปลั๊ก เอาละเอาละ พวกเราพอก่อน เบรกกันไว้ก่อน หมอกล่าวยิ้มยิ้ม ทุกคนทั้งหมดรวมทั้งหมอเบน ดูเหมือนจะถอนหายใจโล่ง พยาบาลสาวสองคนยังง่วนอยู่ที่แผลผม ก่อนจะถอยห่างทยอยออกไปนอกห้อง คงเหลือคนทำความสะอาดเก็บเครื่องมืออยู่คนเดียว ผมหันไปดูเวลา ตายหา นี่มันบ่ายครึ่งแล้ว แสดงว่าหมอเบนและทีมผ่าตัด วุ่นวายอยู่กับแผลเล็กๆของผมนานกว่าสองชั่วโมง อึดใจต่อมา ประตูห้องถูกเปิด มีพยาบาลผิวค่อนข้างขาวหน้าตาจิ้มลิ้มเดินกลับเข้ามาเพียงคนเดียว เข้ามาเกาะที่ขอบเตียง พร้อมยิ้มหวานให้ เป็นยังไงบ้างคะ ปวดแผลบ้างไหม ผมถึงกับขนลุก เมื่อได้ยินเสียงเจ้าหล่อนถามเป็นภาษาไทยชัดเจน ผมพยักหน้า ก่อนตอบว่า ตอนนี้ไม่ละครับ แต่เมื่อกี้เจ็บแปลบๆคุณเป็นคนไทยหรือ เจ้าหล่อนพยักหน้า พร้อมเลิกผ้าที่คลุมช่วงขาออกดูบาดแผล ค่ะคนไทย มีพยาบาลไทยทำงานอยู่ที่นี่หลายคน ข้ามโขงไปนี่ก็ใกล้เขมราฐเป็นประเทศไทยแล้ว ผมพยักหน้า ลองอ้ออยู่ในลำคอ เหล่านิ่งเงียบกันไป ขณะที่หล่อนง่วนอยู่กับแผลพักใหญ่ เมื่อกี้หมอใหญ่พยายามจะเอาสะเก็ดออกมาให้ได้ มันคงไปสะเก็ดถูกกระดูก ทำให้คุณเจ็บได้ อ๋อ แล้วเอาออกมาได้ไหมครับ เจ้าหล่อนทำแผลเสร็จ ปิดไว้เหมือนเดิม พร้อมส่ายหน้า ยังเลยค่ะ หมอใหญ่พยายามอยู่มาก แต่ดูเหมือนสะเก็ดจะสไลด์ฝังเข้าไปในกระดูก เอาออกยากมากค่ะ ถ้าเอาออกมาได้จริงๆก็ต้องขูดกระดูกกันอีก ต้องขวานเปิดแผลกว้าง ทำให้เป็นแผลใหญ่ เอ แล้วจะเอายังไงกันดี คำถามนี้ดูเหมือนจะเข้าทาง หล่อนยิ้มก่อนกล่าวว่า วันนี้เป็นวันเกิดของหมอใหญ่ค่ะ เหรอ เดี๋ยวผมต้อง say happy birthday กับหมอใหญ่ซะหน่อย ค่ะ พวกเราเตรียมจัดงานวันเกิดไว้แล้ว ทุกคนรอหมอเสร็จจากการผ่าตัดคุณก็จะฉลองวันเกิดกันเลย เชิญคุณด้วยนะคะ แต่สำหรับแผลนี้ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาสะเก็ดออก ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ ตอนมันระเบิดมันผ่านความร้อนสูง เชื้อโรคตายหมดแล้วค่ะ ผมเข้าใจทันทีว่า หมอใหญ่ส่งน้องพยาบาลคนนี้เข้ามาถามทางเพื่อยุติการผ่าตัดที่ยุ่งยากเสียเวลาครั้งนี้ โอเคเลย ถ้าคิดว่าไม่เป็นไรไม่ติดเชื้อ ก็ไม่ต้องเอาออก ปิดแผลได้เลย เดี๋ยวจะได้ไปฉลองวันเกิดกัน น้องพยาบาลคนสวย เปิดยิ้มเต็มหน้า ค่ะค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ หล่อนเดินออกไปไม่ถึงนาทีก็กลับเข้ามาใหม่ พร้อมหมอใหญ่ผู้เดินยิ้มล่านำหน้าเข้ามาพร้อมทีมงาน ระหว่างเย็บปิดปากแผล หมอก็อธิบายไปเรื่อยๆเรื่องไม่เอาสะเก็ดออก และสรุปตอนท้ายว่า โอเค มิสเตอร์สปาร์คปลั๊ก There won't be any problem. Just think that this fragment this part of your body. หมอเบนสรุปว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอก คิดเสียว่าสะเก็ดนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของคุณก็แล้วกัน หลังทำแผลเสร็จหมอก็กล่าวลา แล้วพาพวกเดินออกไปกันหมด แต่ก่อนที่หมอจะพ้นประตูไป ผมนึกขึ้นได้ จึงร้องให้หมอหยุดก่อน หมอใหญ่ชะงักหันมามองอย่างสงสัย ผมโบกมือให้ Happy Birthday Doc หมอยิ้มล่าเริง กล่าวขอบคุณ ก่อนจะพาร่างอ้วนใหญ่ออกไปฉลองวันเกิดที่พรรคพวกจัดเตรียมรอกันไว้ก่อนแล้ว ผมถูกเข็นออกไปที่ห้องพักฝืน เป็นห้องสองเตียง แต่ว่าผมนอนคนเดียว เมื่อทุกคนออกไปห้องก็เงียบสงบ มีแต่เสียงเครื่องปรับอากาศที่ติดอยู่ตรงช่องหน้าต่างส่งเสียงคลางกระหึ่ม เมื่อผมอยู่คนเดียวผมก็คิดเรื่อยเปื่อย คิดถึงหมอเบน ซึ่งเมื่อตอนแรกก็กระตือรือร้นว่าจะเอาสะเก็ดระเบิดออกไป กลัวติดเชื้อ แต่เมื่อมันยากลำบาก ก็ให้มันฝังอยู่ในร่างของผมเป็นของฝากจากสมรภูมิลาวไปเลย โดยอ้างว่าเชื้อโรคถูกความหลอนฆ่าตายหมดแล้ว คิดไปถึงความฝันเมื่อตอนสลบไป ฝันถึงภูจวนตัว ซึ่งจิตใจคงผูกพันกับเหตุการณ์ที่นั่น แต่ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมจึงมีพี่แฟมเข้ามาอยู่ในความฝันนี้ด้วย แล้วทำไมพี่แฟมเราจึงมีเลือดท่วมกาย หรือพี่แฟมซึ่งทราบว่ากองพันของท่านอยู่ที่สมรภูมิปากซองจะมีอันเป็นไป มาถึงตอนนี้ ผมรู้สึกง่วงติดหมัดขึ้นมาทันที คงเป็นฤทธิ์ยาที่หมอฉีดไว้เพื่อจะได้พักผ่อนนอนหลับ และก็หลับไปในที่สุด จบตอนที่ สิบสอง แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ